ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation อ่าผมอยากพูดเรื่องของดนตรีกับกีฬามันมีความสัมพันธ์กันเยอะมากอย่างผมเองก็เป็นทูตของบาร์ซ่าแล้วก็ยูเว่ เรื่องของเพลงเนี่ยมันก็มีส่วนเยอะอย่างบาร์ซ่าเนี่ยตอนไปก่อนเริ่มก็จะมีเพลงบาซ่าบาซ่าบาร์ซ่า บาร์ซ่าตอนนี้เหมือนไอติม ก่อนและหลังโควิดสนามแคมป์นาวไม่ต่างกันมากฟังดูครับ นี่ขนาดแฟนเต็มนะ ที่เป็นแบบนี้เพราะแฟนๆเชื่อว่าทีมเราเก่งอยู่แล้วเราต้องยิงเขาอยู่แล้วเราต้องชนะอยู่แล้วแต่พักหลังความมั่นใจเริ่มทำแฟนๆหวั่นใจฮะการซื้อตัวที่จ่ายแพงแต่ของแพงไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไป ก็อย่างงานศิลปะเนี่ยนะครับที่ขึ้นชื่อว่าดีทั้งคุณภาพและดีทั้งราคาอายิโนะวีรพงษ์จัดไป ไปชมที่ผมสัมภาษณ์เขาได้ย้อนหลังนะฮะ สรุปก็คือบาร์ซ่า success มันเหมือนไอติมครับความสำเร็จเหมือนความอร่อยจะสุดแค่ไหนก็มีวันละลาย ส่วนไปของยูเว่ก็จะมีเพลง Juve Storia de Grande Amore คริสเตียโนโรนัลโดซุปตาของยูเวนตุสไม่ใช่เก่งในสนามอย่างเดียววงในบอกครับว่าวันที่โดย้ายมาอยู่กับยูเว่มีหลายคนไม่ชอบขี้หน้าข่าวเพราะว่าสมัยที่ต้องแข่งกันโดชนะตลอดโดจัดการกับพวกอิจฉามันไส้ยังไงรู้ไหมก็นักเตะคนไหนก็ตามที่โดรู้สึกว่าแหมพยายามจะเดินหนีหีเดินเข้าหาเลยแล้วชมเฮ้ย คุณเก่งนะและตอนที่เราแข่งกันในนามทีมชาติทีมชาติคุณก็เก่งนะครับเหนือชั้นไหม ก็ต่อให้คนคนนั้นไม่ได้เปลี่ยนสามร้อยหกสิบหกองศามาชอบโดอย่างน้อยเขาคงไม่เกลียดโดเพิ่มแน่นอน ถ้าเกิดสมมุติคุณสามารถเล่นเพลงที่เป็น introduction หรือว่าคือหลังๆฟุตบอล โดยเฉพาะบาสเกตบอลเนี่ยมันเหมือนกับมีความเป็นบันเทิงเข้าไปเยอะเขาอยากไปฟังเพลงกัน เปียโนเกือบสิบล้านกับฝีมือคุณถ้าเกิดคุณสามารถที่จะล่อสักเพลงหนึ่งเนี่ยในการเปิดตัวนักกีฬาได้เนี่ยเอาเอาสักนิดหนึ่ง โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอเค
อ่านี่นี่นี่ คำถามต่อมาที่ผมว่าคนทั้งโลกกำลังสนใจคือ ความเท่าเทียม นะครับ คือในเมืองไทยเนี่ย มันมีคำว่าไอ้กับคุณกับท่าน ถ้าเป็นนักกีฬาเขาอาจจะเรียกเป็นไอ้เป็นพิธีกรเขาอาจจะเรียกว่าคุณถ้าคุณเป็น คนมีตังหรือว่าเป็นนักการเมืองเขาอาจจะเรียกเป็นท่าน เมืองนอกเองเนี่ยก็มีปัญหาเยอะมากถ้าเกิดใครได้ชมหนังเรื่อง Green Book ใช่ไหม
อืม
เป็นหนังที่ใช้งบประมาณห้าร้อยล้านบาทแต่ว่าสร้างรายได้หมื่นกว่าล้านเป็นเรื่องราวของนักเปียโนผิวเข้ม แล้วก็ เป็นเกย์
อืม
และเขาเองก็ให้ดูว่าประเทศที่บอกว่าเป็นดินแดนแห่งความก้าวหน้าในอเมริกาก็ยังมีการเหยียดทางด้านของสีผิว สมัยนั้นถ้าเกิดผิวเข้ม ต่อให้จะไปแสดงงานบางที่ก็มีโซนว่าตรงไหนอยู่ได้ตรงไหนอยู่ไม่ได้ ซึ่งที่มันน่าสนใจคือ อาจารย์ ปริญญาเอก
อืม
ของเม็ดเองเนี่ยชื่อว่า
อันเดรวัตส์
อังเดรวัตส์อังเดรวัตส์ก็เป็นคนผิวเข้ม
ใช่ถูกต้องครับเป็นคนผิวเข้มครับ แล้วก็เอ่อจริงๆอันเดรวัตส์คนเนี้ยถ้าเทียบกับนักดนตรีไม่ว่าใครก็ตามในโลกเนี่ย
อืม
คนเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุด
เป็นเป็นผิวเข้มที่ดังที่สุด
ไม่ใช่เป็นผิวเข้มอย่างเดียวแต่เป็นคนที่ดังที่สุดเลยคือที่น่าแปลกก็คือแม้ว่าเขาจะเป็นคนสีผิวก็จริงแต่เขาก็ยัง
ครับ
แล้วแล้วก็โตในในยุคที่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องนี้
มีการเหยียด
<coughs> เขาก็ยังขึ้นมาจุดสูงสุดในวงการดนตรีได้เลย
คือคือผมอยากรู้อย่างนี้แล้วผมว่าคนที่อยู่ทางบ้านก็สงสัยเหมือนกันคือในเมื่อคุณไปจนถึงระดับคุณละระดับเทพๆแล้วล่ะระดับที่ได้เป็นทูตเป็นพรีเซนเตอร์ของ Steinway ทุกคนไม่ว่าจะได้เพลงอะไรมาคนคนนั้นก็สามารถเล่นได้ บางคนอาจจะเรียกว่าถูกคีย์หมดไม่ผิดสักตัวบางคนอาจจะใส่ความเป็นตัวเองทำให้มันดีขึ้นซะด้วยซ้ำฉะนั้นพอคนไประดับนั้นน่ะเวลามันเก่งเก่งเทพตำนานเนี่ยมัน มันตัดสินกันยังไง มันมากกว่าคนอื่นซึ่งเล่นถูกทุกคีย์ทุกโน้ตนะครับ
เอ่อพอมาถึงระดับหนึ่งเนี่ย ใช้คำว่าเล่นเกือบถูกทุกโน้ตดีกว่าเพราะไอ้การที่ว่าคนคนหนึ่งจะเล่นแบบถูกทุกโน้ตเนี่ยมันไม่มีในโลกหรอก
อืม อือฮึ
ไม่มีเลยแม้ว่าจะจะโฆษณาตัวเองดีขนาดไหนก็ตามเพียงแต่ว่าไอ้
ชั่วโมงละชั่วโมงละห้าหกล้านก็ต้องมีผิดบ้าง
มีอาจจะแบบฟังไม่ได้เอ๊ะมันผิดหรือเปล่าหรือแบบมันผ่านไปมันไม่ผิดเพราะอะไรเพราะว่าเขามีความสามารถที่จะโน้มน้าวคนฟังได้ว่าที่เขาเล่นออกมาเพราะแล้ว
เพียงแต่ อ่า
มันจูงใจคนแล้ว เอ่อโอเคถามว่าถ้าถ้าเล่นผิดประมาณสักแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็คงไม่ใช่อยู่แล้วแหละแต่ก็คือแบบว่าเอ่อ
เข้าใจเข้าใจ เออเอออันนั้น
เล่นแบบไหนที่ทำให้ เอ่อ คนรู้สึก
สนุก
สนุกหรือว่าตามความรู้สึกที่เราเล่นเล่นเล่นยังไงให้
อิน
high ว่างั้นเถอะให้คนฟัง high คนเล่นก็ high ไปด้วยซึ่ง
ไฮ
ใช่
อ๋อไฮเหมือนกับเคลิ้มเคลิ้ม
ใช่เอ่อก็ต่างกับการเล่นยานิดหน่อยแต่มันก็แต่
ครับ อ๋อเหรอเวลาไปฟังถึงจุดหนึ่งมันจะ ไฮเหรอ
แน่นอน แน่นอน
เหรอ
นี่นี่เป็นนี่เป็นเป้าหมายหลัก ของการฟังดนตรี ถ้าไม่ได้ตอแหลนะ
โอ
คนที่ฟังจ้ริงๆเนี่ยเขาไม่ได้สนหรอกว่าคุณจะใส่สูทมาดูอะไรแบบนี้คือว่าฟังแล้ว high หรือเปล่าฟังแล้วเอ่อจะความรู้สึกเอ่อภาษาอังกฤษเรียก euphorium แล้วกัน euphorium คือแบบว่า
โอ้ไฮขึ้นไปอีก
เอ่อ
การที่อาจารย์ ปอเอกคุณเนี่ยเขาอยู่ในยุคที่มีการ แบ่งแยกเหยียดสีผิวการที่คุณเองก็เป็นคนกลุ่มน้อยในอเมริกาด้วยหน้าตาคุณเนี่ย
อืม
คุณอยู่อเมริกาเนี่ยคุณโดนเขาเหยียดบ้างไหม
อ๋อเรื่องปกติ
เฮ้ยอเมริกานะ
แน่นอน
ยุคนี้นะ
ยุคนี้อ่ะสมมติ
ทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ยนะที่เขาพูดกันเนี่ย
โอ้ยไม่มีในโลกหรอกความเท่าเทียมอ่ะ <laughs>
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมทำทำไม
อันนี้อันนี้ต้อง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 บอกก่อนอ่ะสมมติถ้าเราอยู่รัฐที่มีคนที่เอเชียเยอะอย่างเช่นรัฐที่คุณเคยอยู่มาก่อนแคลิฟอร์เนียเงี้ยมันมันก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่หรอก
แคลิฟอร์เนีย เออ
แต่ว่าถ้าเรา
ไม่มีปัญหาเพราะเราไม่เจอไงเราเจอแต่คนหัวดำเหมือนกัน
เออ ใช่หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์คนหัวดำที่โอเคเยอะพอๆกับคนผิวขาวแบบนี้มันก็สบายแต่ว่าถ้าเราอยู่ในเอ่อรัฐที่เอ่อ คนที่อยู่ที่นั่นส่วนใหญ่เขาไม่ได้ เอ่อ ประสบกับวัฒนธรรมหลากหลาย พวกเนี้ย น่ากลัวนะว่าเขาก็จะถือตัวถือชาติตัวเองถือเอ่อ สายเลือดตัวเองเป็นหลักแล้วล่ะเป็นใหญ่ซึ่งเอ่อในวงการผมก็ก็มีเรื่องแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันก็คือถ้าถ้าคุณเป็นคนเอเชียอย่างเงี้ยเอ่อ
เข้าใจ คุณไปอยู่รัฐไหนที่คุณเจออ่ะพูดมาเลย
จะมีน้อย ไออินเดียนาก็มีหรือถ้า
อินเดียนาอินเดียนานี่แหล่งขาวเลยฮะ
อินเดียนานี่แหล่งขาวเลยที่ต้นต้นกำเนิด
แหล่งขาวเลย
เค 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 เลยครับ
โอ้เคเคก็ไปก็ไป
อ่า
Google กันเองนะฮะก็คือเป็นเป็นกลุ่มที่ใส่เหมือนกับแต่งตัวขาวๆ
ใช่ ใช่
แล้วก็คิดว่าสีขาวเนี่ยเหนือกว่าสีดำ
ที่ที่จับคนผิวดำไปแขวนคอนั่นแหละ
อ่านั่นคือ เค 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 Ku Klux Klan
นั่นแหละ นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นรัฐพวกแบบว่ารัฐทางใต้ของอเมริกาจะมี อะไรเรื่องแบบนี้อย่าง
อ่ะคุณคุณคุณเจออะไรบ้าง
ครั้งหนึ่งก็เอ่ออย่างเดินอยู่ ข้างถนนนี่แหละแล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีก็ถุยน้ำลายใส่
อ่าฮะ เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริง
อะไรที่อเมริกา
ก็ อันนั้นอันนี้ที่อิตาลีแต่ที่อเมริกาเนี่ยถ้าถ้าถ้าเจอกับตัวเองน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโอกาสการงานมากกว่า
ที่อิตาลี
อย่างเช่นเอ่อโอกาสการจ้างงานโอกาสในการแสดงอย่างเงี้ยจะสังเกตได้เลยว่าเอ่อ
เออ
คนที่ฝีมือ สูงกว่าผม เอ่อก็มีหรือระดับฝีมือเอ่อระดับผมเนี่ย
ครับ
จะหางานแสดง ได้น้อยกว่าคนที่เอ่อ
ผิวขาว
คนคนที่อ่าเอ่อพูดกันก็ได้แล้วก็แต่ฝีมืออาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่เขาก็จะได้
หัวทอง โอเค ถ้าคุณไปย้อมผมทองนี่มันช่วยไหม
ไม่น่าจะช่วยนะเพราะหน้าผมตี๋ขนาดนี้
คุณแมทเป็น the first pianist นักเปียโนคนแรกในโลก the first pianist in the world to compose and perform an alternate cadenza for Gershwin Concerto in F โอ้โห สุดยอด ผมกับคนดูฟังไม่รู้เรื่องเลย สรุปมึงทำอะไรฮะ